ยายตูนพาเลาะสวนอีกแหละ เบิ่งแหน่ ตกอยู่คู่มื้อ ฝนนั่น แม่ยายตูนกะ ผักแม่ยายตูนกะอยากงาม อยากงามเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้น แม่ยายตูนปลูกใส่กระถาง มีเบิดผักคู่ผักคู่แนว แต่ว่ามันสิตายเบิดแล้วล่ะ ผักก็เลย หมากพริกหมากเขือเนาะจ้ะ เลาะสวนยามมื้อแลง แม่ยายตูนพาเลาะสวนยามมื้อแลงเนาะ เบิ่งบักหุ่งแม่ยายตูน มื้อคืนนี้ มื้อวานนี้ตอนแลงใส่ปุ๋ยเนาะ ฝนพอตกเบิดคืนสอดแจ้ง จักว่าไหลไปฮอดไสแล้ว ปุ๋ยข่อย บักถั่วกะเฒ่าเด้นี่ แม่ยายตูนบ่เห็นแล้วกะเฒ่าเบิด เบิ่งบักแตงก็ได้ ยังหลงเหลือบักแตง บักแตงเบิดแล้วล่ะ เบิ่งพุ้น เบิ่งพุ้น บักแตง บักแตงแม่ยายตูนกำลังเป็นดอก กำลังสิเป็นหน่วยนี่ล่ะ จักว่าสิจับหื้อมันสีหยัง สวนแม่ยายตูนน้อยๆ ดอก แม่ยายตูนก็ปลูกเบิดคู่อย่างคู่แนวคือกัน ดอกกระเจียวก็งามงามเด้พี่น้อง แต่ว่าแม่ยายตูนเฮาบ่ได้เก็บฮอดดอกกระเจียวเนาะ ปลูกกันแคมฮั้วนี่แหละ นี่ ดอกกระเจียว เป็นป่าอยู่ ทางนอก ฮั้วพุ้นน่ะ แม่ยายตูนปลูกทางนอกฮั้วเป็นซ้ายไป เบิ่งแหน่ ผักหอมเปรย์เนาะ งามงาม เบิ่งแหน่พี่น้อง แม่ยายปลูกใส่ลาบ เบิ่งพุ้น แถวโฮมอันหมากลำไยนี่แหละ ใต้ต้นหมากลำไยมีแต่ผักหอมเป ออกไปนอกบ้านเนาะ นอกรั้ว สิพามาเบิ่งดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแม่ยายตูน นี่ป่าดอกกระเจียวแม่ยายตูน ดอกมันพุ้นน่ะ นี่แม่นดอกมันพุ้นน่ะ มีแต่ดอกมันหัก ยายตูนบ่อยากละเบื่อ กำลังบาน ผู้ใดอยากกินก็มาเอาสวนแม่ยายตูนเด้อ ดอกกระเจียวเด้อ ต้นผงชูรสอันนี้ แม่ยายตูนก็บ่ได้ซื้อดอกผักหญ้า ปลูกเอง แม่ยายตูนปลูกผักปลอดสารพิษเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ